วันนี้จะให้น้องนนท์รีวิวที่พักนะอานนท์มายืนตรงนี้ ไปเลย เดินไปห้อง ไป เราเดินจากสระน้ำไปห้อง นี่ห้องอยู่ไหนเล่า โอ้
อ๋อ
ไป
จากสระน้ำตรงนี้ ก็เดินไป
<laughs> เดินไปครับ อืม
เดินไป
ที่นั่งเยอะมาก อันนี้ห้องห้องนี้คือห้องห้อง ห้องริมสระน้ำนะ ที่ห้องใบอะไรสักใบหนึ่งอะ ใบบัวใบเตยอะไร สวนน่ารักมากๆ มีกุหลาบด้วย ตรงนี้เป็นห้องพักอีกโซนหนึ่ง ชู ไป เดินกลับที่พักเรากัน เนี่ยติดแม่น้ำ ร่ำรวยตัวใหญ่มาก ก็มีสวนอีกนะ สวนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นสวนเต็มไปหมดเลย อืม เด็กเล่นน้ำเสร็จแล้วเตรียมขึ้นบนนะครับ <laughs> ห้องเราจะอยู่ชั้นสองอะ เอาวิว อ่า โอเค ไปแล้ว ขึ้นห้องแล้ว